ตอนนี้ก็ เข้าสู่ช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอากาศมันแห้งนะ แล้วก็บางครั้งรู้สึกว่าแบบผิวเราเนี่ยทำไมมันแห้งจังเลยนะ แบบอยากจะหาตัวช่วยนะครับ ผมก็ไปเจอตัวนี้นะ เป็น ของ La Roche-Posay นะครับ ก็คือตัวเนี้ยเขาจะช่วย เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ นี่ง่ายมากเลยนะ ลองมาทากัน ตัวนี้คือทาผิวทาหน้าได้หมดเลยนะครับ นี่โดย ลองดูกัน นี่ เนื้อครีมของเขานะครับ จะ เนี่ยเป็นแบบชุ่มชื้นนะรู้สึกว่าชุ่มชื้นจริงๆนะครับ เวลาทา แล้วก็ พอใช้แล้วเนี่ยผมก็ใช้มาสักระยะแล้วนะครับ ก็คือ รู้สึกประทับใจนะ ก็คือเวลาการทาเนี่ย ผมจะชอบทา อาบน้ำเสร็จนะครับ ใช้โฟมล้างหน้านะล้างหน้าให้สะอาดนะครับ แล้วก็ บางคนจะใช้ตัวเซรั่มก็ได้นะ นี่ก็เป็นเซรั่มวิตามินซีนะครับ แต่ว่าหรือว่าใช้เป็น เซรั่มอื่นๆก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์นะครับ ก็คือแค่นี้ก็พอเลย เพราะว่า ก็คือเราจะไม่ทาครีมกันแดดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดบางคนนะครับ ทาครีมกันแดดด้วย ก็คือทาตอนเช้าเนอะตอนเช้าก็ แนะนำเป็นตัวใช้เซรั่มก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทามอยเจอไรเซอร์แบบนี้นะ เราค่อยทาครีมกันแดดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราทาครีมกันแดดไปก่อนเนี่ย พวก สองตัวเนี้ยก็คือจะไม่ซึมเข้าผิวนะ นี่ ก็ ตัวเนี้ยก็คือ มาดมกลิ่นหน่อย กลิ่นของเขาเนี่ยจะแบบว่าเหมือนไม่ผสมน้ำหอมนะ ลองอ่านกันนะ แบบว่ามันจะกลิ่นแบบบางๆนะครับ ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นหอมฟุ้งอะไร ก็ใช้ง่ายนะ แล้วก็ เขาบอกว่าเนี่ยวิธีการใช้นะครับ ให้ทา วันละ 2 ครั้งในผิวที่สะอาดนะครับ ready to clean แล้วก็ผิวที่แห้งนะ ระวัง รอบดวงตานะครับ เพราะเดี๋ยวจะถ้าเกิดว่าครีมเข้าตาเนี่ยก็จะแสบตาได้นะ แล้วก็ ไม่ควรทาลงไปบริเวณแผลเปิดนะครับ แล้วก็ห้ามกิน อันนี้ก็เข้าใจเนอะครีมบางครั้งเราก็อาจจะเห็นครีมมันจะเผลอกินได้นะครับ แล้วก็ เก็บให้พ้นมือเด็กนะครับ นี่เนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า fragrance free นะครับ ไม่มีน้ำหอมนะ โอเคถือว่าเป็นครีมที่แบบ ผมชอบมากนะครับ แล้วก็ ทาขาทาเท้าก็ได้นะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเท้าแห้งนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถทาได้ทุกตรงเลยนะ ตั้งแต่หน้า แขนขายันเท้าเลยนะครับ นี่ลองทาหน้าให้ดูนะ ก็พอทาแล้วเนี่ย ใช้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ตัวครีมของเราเนี่ยมันจะหนาเกินไปนะครับ เวลาทา เราจะรู้สึกไม่สบายหน้าได้ นี่ทาแล้วรู้สึกว่าหน้าชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะ เดี๋ยวผมจะปักพิกัดเอาไว้ให้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ